เออเอาจับมือให้เราเนี่ยเออหักหลายหักหลานมันตัดหูเด้เออหัวเราลูกหลานก็ได้ เออ
ย่าเฒ่าย่าเฒ่า
เออ อ่า
แม่อั่นแม่ตาซาด
เออเอา ได้บุญได้กุศล
ตัดผมนาคจ้ะตัดผมนาค
ผู้ใดผู้ใดเพิ่นตัดแล้วเอาแต่มือให้เพิ่นลูกดอกไม้น่ะ โอ้ยท่าน
โจมา เออ เออก้มลงมาลูกบ่สั่นใบหูเจ้าไปข้างหนึ่งเด้เออบ่เป็นหยัง อายุปุนี้ได้มาตัดผมหนีบโกนจุกปงผมให้หลานก็ถือว่า เรามีอายุแล้วก็ย้อนอันนี้ละ อายแม่ ฮะ เออก็ญานั่นละเออผู้ข้าก็หูจักอยู่มิตรญาป้าลุงเออ ครับไปเอาเอาแล้วออกไปบ้านนี่พี่น้องแล้วตาอืมหูจักว่าเราหักหลานอยู่ดอก อืม ไว้แล้วก็รับเอา
เออมันอังอยู่คอยนั่นไปก็ได้ดอก
เออเขามาเป็นแถวจังเจ้า เออ ข้องกับตีไปเรื่อยแน่ เออเพราะว่าทางพระอินทร์พระพรหมเพิ่นสิได้รู้ว่า พี่น้องของพ่อวิรัตแม่คำตันล่ะกะ คุณอันนี้ล่ะ เรื่องจะซื้อเหล้าพออันนาคเนี่ย เออนั่นล่ะ
พอสมชาติ
สมชาติกับแม่มุ่งเดือนเนี่ย กับพ่ออัน ขวัญชัยแม่ประเสียน งามพรหม แล้วก็พระอินทร์พระพรหมเพิ่นนิยมได้ยินว่าตีก้องขึ้นมาเพิ่นบวชให้ลูกให้เต้าเพิ่น คันบ่มีวาสนาบ่ได้บ่ได้บวชเด้ เออนี่เฮามีบุญวาสนาเฮาได้บวช ก็มาดึงพอดึงแม่บ่แม่นดึงไปไสเด้ดึงเข้าไปในวัดไปวัดอกวัดใจอยู่ในน้ำพระคุณเจ้า อ่าส่วนดึงสุดท้ายมันเข้าประตูทั้งตะวันออกบ่เว้าไปถึงนี่ว่าว่าที่ทำบุญเอาพ่อเอาแม่เข้าไป นี่ละลูกเต้า มาจองละขึ้นน้ำลูกที่ได้กินอย่างน้อกลับไปเพ่นไปจังหันไปใส่บาตรก็เลยเป็นผ้าพ่อผ้าแม่ไป เข้าวัดฟังธรรม นี่ล่ะ เพิ่น บ่ลืม